อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูข้าวหมกเนื้อ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมัน ใส่หอมแดงกระเทียม ใส่หอมใหญ่ จากนั้นก็ผัดให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ใส่เนื้อ เนื้อแอดจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ โดยเนื้อแอดใช้เนื้อสันในนะคะ ผัดเนื้อให้สุกประมาณหนึ่ง ใส่เครื่องข้าวหมกเนื้อ แล้วผัดทุกอย่างให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่า ประมาณ หนึ่งถ้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็เกลือนะคะ จากนั้นก็คลุกให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เสร็จแล้วก็ปิดฝารอให้น้ำเดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วก็เนื้อก็สุกได้ที่แล้ว ก็ใส่ข้าวสารลงไปค่ะ ข้าวสารประมาณหนึ่งถ้วย ปริมาณน้ำกับปริมาณข้าวสารแอดจะใช้เท่าๆกันนะคะ จากนั้นก็คลุกข้าวสารกับเครื่องให้เข้ากัน แล้วก็ปิดฝาค่ะ ระหว่างหุงข้าวอยู่ก็มาทำน้ำจิ้มข้าวหมกค่ะ เริ่มจากใส่เกลือลงไป พริก ความเผ็ดตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็ตำพริกให้ละให้ละเอียด ละเอียด พอละเอียดดีแล้วก็ใส่กระเทียมหอมแดงลงไปค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่มะเขือเทศ ทีนี้ก็ตำทุกอย่างให้ละเอียดค่ะ สุดท้ายบีบมะนาวลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มข้าวหมกเนื้อ จากนั้นก็มาดูข้าวค่ะ ข้าวก็สุกพอดี ช่วงนี้หอมมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็ตักข้าวใส่ถ้วยแล้วก็นำไปเสิร์ฟในจานค่ะ ใส่แตงกวา ใส่หอมแดงเจียว แล้วก็น้ำจิ้มข้าวหมกค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ข้าวหมกเนื้อ เป็นเมนูที่ทำง่าย ทำทีก็หอมไปแปดบ้านสิบบ้านเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ